เรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ที่จะเดินทางมาเยี่ยม นะครับ ญาติผู้ใหญ่หรือจะมาเยี่ยมบ้านนะครับ ในสงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็เราก็มีมาตรการนะครับ ก็มีอยู่4ห้ามนะครับ2ต้องนะฮะ4ห้ามคือห้ามขับรถเร็วนะครับ แล้วก็ห้ามดื่มสุรานะครับขณะขับรถอันนี้ประจำอยู่แล้วนะฮะห้ามโทรศัพท์นะครับ ระหว่างขับแล้วก็ง่วงนะครับอย่าขับ นี่คือ4ห้าม ส่วน2ต้องนะครับ คือต้องสวมหมวกนิรภัย ถ้ามีมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะครับ กฎหมายใหม่ออกมาเนี่ยครับว่ารถทุกคันคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วนะครับต้องคาดทุกครั้ง ผมอยากวิงวอนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับให้ดำเนินการนะครับ แล้วก็ท่านที่มาเยี่ยมบ้านเนี่ยครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ ที่มีข่าวกันว่านั่งกระบะหลังไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีการผ่อนผันนะฮะคือนั่งได้ไม่เกิน6คน นะครับ แล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ ที่เดินทางมานะครับฉลองสงกรานต์เนี่ยครับ กลับบ้านไปทำงาน ด้วยความปลอดภัย นะครับ เพราะนั้นเราจำเป็นนะครับที่จะต้องตั้งจุดตรวจ ซึ่งมีเครือข่ายเป็นมุมนะครับ เพราะนั้นจะหากเสียเวลาไปบ้างต้องกราบขออภัยนะครับ แล้วก็ผมเป็นผู้การกาฬสินธุ์เนี่ย ก็ ยืนยันนะครับ ถ้าหากว่าตำรวจนะครับไปเรียกรับผลประโยชน์นะครับ หรืออะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ที่ตามที่ท่านรองนายกวิษณุนะครับ ได้พูดไปที่ทีวีเนี่ย ขอให้แจ้งผมนะครับ แจ้งผมโดยตรงนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 081 380 2848 เราเก็บเป็นความลับนะครับนะโดยเฉพาะให้ท่านดูนะครับว่าตำรวจพฤติการอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะกาฬสินธุ์เนี่ยผมเข้มงวดเด็ดขาดนะครับ ว่าจะต้องไม่มีการไปรังแกประชาชนนะ แล้วก็การที่ท่านขับรถเร็วเนี่ย อุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยครับ มันจะทำให้ความสูญเสียเกิดขึ้นเยอะ ครับ ตอนนี้มาตรการของเราเนี่ยครับ ที่ผ่านมาเนี่ยในกาฬสินธุ์เนี่ย เส้นทางรอง นะครับ ส่วนมากจะมีการขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อดื่มสุราแล้วเนี่ยขี่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ไปเสียหลักพลิกคว่ำหรือเฉี่ยวชนกันถึงแก่ชีวิตเนี่ย หลายราย ครับปีนี้ก็วิงวอนนะครับวิงวอนนะครับว่าถ้าหากพี่น้องที่เดินทางมาแล้วเนี่ยท่านฉลองอยู่บ้านเนี่ยครับฉลองเทศกาลสงกรานต์อยู่บ้านเนี่ยมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ ครับมีการดื่มสุราต่างก็อย่าขับรถเลยครับ นะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์อย่าขับเลยครับ ท่านจะขับไปใกล้ๆกันนิดเดียวนะฮะว่าจะไปซื้อสุรามาดื่มต่อ หรือว่าจะขับไปหาเพื่อนอีกบ้านนึงอย่างเงี้ย นะครับหมวกกันน็อกไม่สวมเนี่ยครับก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เส้นทางหลักเราแน่นอนอยู่แล้วครับ เราเข้มงวดอยู่แล้ว 24 ชั่วโมง นะเพราะฉะนั้นท่านที่ง่วง หรือท่านที่เพลียก็ขอให้แวะปั๊มน้ำมันนะครับ หรือให้แวะนะครับบริเวณจุดตรวจของเรานะครับมีบริการอยู่แล้วทุกจุดนะครับ ในขณะนี้ตำรวจนะครับ พร้อมแล้ว ซึ่งมีการเปิดศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ศูนย์ที่อำนวยความสะดวกให้ท่านเนี่ยขณะนี้รถเริ่มทยอยมาเป็นจำนวนมากนะครับ ที่กลับมาเนี่ย บางแห่งก็ถึงบ้านแล้วบางแห่งก็ยังเดินทางอยู่ นะผมขอความร่วมมือนะครับนะถ้าหากว่าท่านมีผู้โดยสารเนี่ย ตัวท่านเองเนี่ยเสียชีวิตไปไม่เป็นไร แต่คนอื่นเสียชีวิตด้วยนะครับเขาไม่รู้หน่วยเนี่ยจะมีปัญหา แล้วก็เรื่องยาเสพติดนะครับ ก็ฝากนิดนึงนะครับ ว่าเราก็เข้มงวดนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมกำชับตำรวจนะครับว่า ในการตั้งจุดตรวจเนี่ย ก็ขอให้ดูเรื่องอื่นด้วยนะครับ ดูเรื่องอื่นด้วย นะแล้วก็ปัญหาเรื่องต่างๆนะครับ อาชญากรรมต่างๆเนี่ย ตอนนี้ก็มีการฝากบ้านนะครับให้กับตำรวจหรือโครงการประชารัฐนะครับ บริการให้กับ ที่เป็นในโครงการใหม่นะครับเขาพูดใหม่นะว่าโครงการประชารัฐนะครับ ร่วมใจนะครับในการดูแลบ้านประชาชนเนี่ย สิ่งนี้นะครับอยากจะให้ทางพวกเราเนี่ยครับ ก็ช่วยกันนะครับว่า ถ้าหากท่านเดินทางไป ต่างจังหวัด ก็ขอให้มีการแจ้งให้ตำรวจทราบ จะได้ส่งสายตรวจไปดูว่าดูแลบ้านท่านนะครับท่านกลับมาทรัพย์สินจะได้ไม่หายนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ ที่ผมขอเน้นย้ำคือ ของมีค่าท่านไปด้วยนะครับ เราดูแลบ้านท่านอย่างเดียวครับ เราไม่สามารถไปดูข้างในบ้านท่านมีอะไรบ้าง บางท่านไม่เข้าใจนะครับ ก็เอาแก้วแหวนเงินทองไว้ในบ้าน คิดว่าตำรวจเนี่ยไปดูแล้วคงจะไม่หายไม่ใช่นะครับเราดูแลบ้านท่านนะครับ เพื่อไม่เกิดอะไรแต่ว่า สิ่งหนึ่งอาชญากรรมหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยคนร้ายก็ไม่บอกเรา นะแล้วก็ยังไงก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้นะครับ ที่ท่านเดินทางมานะครับ เยี่ยมบ้านภูมิลำเนาเดิมเนี่ยขอให้ท่านเดินทางกลับไปด้วยความปลอดภัยนะครับ และมีความแข็งแรงนะครับ มีความคิดความอ่าน และมีความรุ่งเรืองในการทำงานทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ